สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องขายนะครับ ผมเซลแม็กกี้ร้านดีเจริญยนต์ วันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอเจ้า Ducati Scrambler Icon Yellow นะครับ คันนี้เป็นรถปี สิบเก้า นะครับ ไมล์วิ่งมาแค่ เจ็ดพันห้าร้อย โลเท่านั้นเองนะครับ ส่วนราคาครับ คันนี้เราขายอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับตัวนี้นะครับของแต่งก็คร่าวๆนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมีชิลแต่งนะครับ การ์ดไฟหน้า แล้วก็กันล้มมานะครับ ส่วนข้อดีของคันนี้นะครับ จากเดิมนะครับ ตัวปีเก่าจะเป็นคลัตช์สายนะครับ แต่ว่าคันนี้เป็นคลัตช์ไฮดรอลิกนะครับ แล้วก็ประกับตัวนี้ก็เปลี่ยนประกับใหม่นะครับ ก็ช่วยในการใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวเครื่อง ตัวเครื่องก็ผ่านมาตรฐานการคัดรถที่ร้านเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มี warranty ของร้านและบริการหลังการขายนะครับ ส่วนรับประกันนะครับ เรารับประกันรถทั้งคันกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะครับ ตัวท่ออันนี้ได้เปลี่ยนแบบใหม่มานะครับ ก็ดีไซน์ก็ดูแบบดูเท่ดูแบบ หรูหราหมาเห่ามากเลยนะครับ โอเคครับ ส่วนตัวยางนะครับ อันนี้เป็นยางเดิมอยู่นะครับ เพราะว่าตัวเลขไมล์เนี่ยวิ่งไปแค่ เจ็ดพัน โล ดอกยางนี่ก็คือแบบเหลือเยอะมากเลยนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติยาวๆเลยนะครับ ส่วนราคานะครับ เราขายอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทสำหรับลูกค้าสนใจซื้อสดนะครับ เดือนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้านะครับ และถ้าลูกค้าสนใจจัดไฟแนนซ์นะครับ ก็คันนี้ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่น บาท ก็ผ่อนเดือนละประมาณ หกพันหกร้อย บาท ผ่อนได้สูงสุด สี่สิบแปด งวดนะครับสำหรับเอกสารการจัดไฟแนนซ์คันนี้นะครับ ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านอย่างละ สอง ชุดใช้สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุด ใช้คู่กับ statement ย้อนหลัง หก เดือนนะครับสำหรับเจ้าของธุรกิจนะครับ ก็จะใช้เป็นพวกใบจดทะเบียนการค้า หรือทวีห้าสิบ ใช้คู่กับ statement ย้อนหลัง หก เดือน เช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อเดิมคร่าวๆของคันนี้กันบ้างนะครับ อืม เสียงก็หวานเจี๊ยบเลยตัวนี้สำหรับลูกค้าที่สนใจ ข้อมูลเพิ่มเติมของรถรุ่นนี้และรถบิ๊กไบค์รุ่นอื่นๆในร้านเรานะครับ ก็ติดต่อเซลแม็กกี้นะครับ เบอร์ศูนย์หกหกหนึ่งหกสองตองศูนย์แล้วก็สี่นะครับ ติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หรือว่าถ้าโทรมาแล้วผมไม่ได้รับ รบกวนเมมเบอร์ทักไลน์มานะครับ จะตอบกลับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Facebook ร้านดีเจริญยนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ